สถานการณ์ในเมียนมาก็ดูเหมือนจะหายไปจากสื่อในเวทีระดับนานาชาตินะคะแต่ที่จริงการสู้รบยังเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องระหว่างกองทัพทหารและกองทัพประชาชนเมียนมาค่ะอีกด้านหนึ่งก็มีเหตุการณ์สู้รบที่เกิดขึ้นติดกับพรมแดนของประเทศไทยเป็นการต่อสู้กันระหว่างชนกลุ่มน้อยปะทะกันที่รัฐฉานอีกด้านหนึ่งถ้าจะวิเคราะห์สถานการณ์นี้ก็อาจจะเกี่ยวข้องกับความเป็นสงครามตัวแทนด้วยหรือไม่ติดตามรายงานจากคุณชลันทรโยธาสมุทรค่ะ
เบอร์มานิวส์อินเตอร์เนชั่นแนลรายงานการปะทะระหว่างทหารของกองทัพสหรัฐว้า ยู ดับเบิลยู เอส เอ และกองทัพรัฐฉานใต้อีกครั้งในเมืองไมตงเมื่อวานนี้ สัปดาห์ที่แล้วทั้งสองฝ่ายปะทะกันบริเวณรัฐฉานตะวันออกห่างจากชายแดนไทยบริเวณอำเภอเวียงแหงจังหวัดเชียงใหม่ไม่กี่กิโลเมตร ส่งผลให้ทหารกองทัพรัฐฉานใต้เสียชีวิตห้านายและทหารว้าเสียชีวิตหนึ่งนาย ความตึงเครียดระหว่างกองทัพว้าและกองทัพรัฐฉานใต้
မုံထဒေသ လော်မန် ထုံကြားခံ နယ်မြေ အတွင်းကို R C S S တပ်ဖွဲ့ဝင် တွေကဝင် ရောက်လာပြီး စနိုက်ပါ နဲ့ချောင်းမြောင်း ပစ်ခတ်ခဲ့တဲ့ အတွက်
ที่นำโดยเจ้ายอดศึก เริ่มปะทุขึ้นตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมา
လုံခြုံရေးတာမြေမုံ ထဒေသ ရှိ
หลังเจรจาสงบศึกมาร่วมเจ็ดปี
ဝပြည်တောင် ပိုင်းတိုင်း အမှတ်တစ်ခွန်
กองทัพสหรัฐว้าหนึ่งในกองกำลังชาติพันธุ์ที่แข็งแกร่งที่สุดมีความใกล้ชิดกับจีนอย่างมาก
疫情当下，
เมื่อเหตุปะทะ
仍然一一孤行。
เกิดขึ้นในช่วงเวลาใกล้เคียงกับการเดินทางเยือนจีนของวันนาหม่องละวินรัฐมนตรีต่างประเทศในรัฐบาลทหารเมียนมาเพื่อพบกับหวังอี้รัฐมนตรีต่างประเทศจีน จึงถูกนำไปเชื่อมโยงและตั้งคำถามว่าสถานการณ์ในเมียนมากำลังกลายเป็นสงครามตัวแทนหรือไม่ ผู้เชี่ยวชาญการเมืองเมียนมา ระบุว่าอาจจะไม่สามารถสรุปได้ง่ายเพราะพื้นที่รัฐฉานมีความซับซ้อนและการปะทะระหว่างกลุ่มชาติพันธุ์ในเมียนมาเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง
ว่ามันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับในการเปิดปฏิบัติการสงครามระหว่างกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆโดยเฉพาะในพื้นที่รัฐฉานกับสองเนี่ยก็คือมันมี ผลกระทบผลพวงนะครับมาจากการบุกขึ้นเหนือของทัพเจ้ายอดศึกก่อนและโดนตีตกเข้ามาทางใต้นะครับและทางใต้เนี่ยก็กำลังมีสมรภูมิเพราะว้าก็มีอาณาเขตอยู่ทางทิศใต้ด้วยนะครับว่านี่ก็คือความซับซ้อนของสถานการณ์
ในอดีตว้ากับไทยใหญ่เป็นคู่ขัดแย้งกันมาก่อน การปะทะแต่ละครั้งส่งผลกระทบต่อชายแดนไทย สำหรับสภาเพื่อการกอบกู้รัฐฉาน อาร์ ซี เอส เอส เป็นไม้เบื่อไม้เมากับกองทัพเมียนมามานาน หลังรัฐประหาร อาร์ ซี เอส เอส ประกาศยืนเคียงข้างรัฐบาลเอกภาพแห่งชาติหรือรัฐบาลเงาเมียนมา ผู้เชี่ยวชาญมองความสัมพันธ์กองทัพว้ากับกองทัพเมียนมาว่าค่อนข้างพิเศษ ว้าพร้อมจับมือกองทัพเมียนมาหากเป็นไปเพื่อผลประโยชน์ร่วม
ขณะเดียวกันเนี่ยกองทัพพม่ากับว้าก็ระแวงกันอยู่เหมือนกันนะครับเนื่องจากว่ากองทัพสหรัฐว้าเนี่ยมีกำลังรบเกิน สองหมื่น นายนะครับที่ที่พร้อมรบแบบประจำการประจำบานได้เต็มที่เลยซึ่งก็เป็นภัยคุกคามต่อกองทัพทหารพม่าและที่ผ่านมาทหารพม่ายื่นนโยบาย บี จี เอฟ นะครับให้เป็นกองกำลังป้องกันพิทักษ์ชายแดนคือคือต้องต้องมีหน่วยบังคับบัญชาที่มีตัวแทนทหารพม่าเนี่ยนั่งควบคุมอยู่ นะครับก็คือโอนเข้ามาอยู่ใต้บังคับบัญชาของกองทัพพม่าว้าก็ไม่ยอมนะครับเพราะว่าว้าก็เป็นกองทัพขนาดใหญ่ก็ไม่ยอมวางอาวุธและที่สำคัญเขาก็มีสายสัมพันธ์พิเศษกับทางการจีนด้วยนะครับว่ามี ว้ากับโกกั้งเนี่ยมีความแนบแน่นกับจีนมากแล้วก็กองบัญชาการยุทธศาสตร์ก็อยู่ติดชายแดนจีน
ตั้งแต่ช่วงสงครามเย็น บทบาทการสนับสนุนด้านกองทัพ โดยเฉพาะรูปแบบการรบและอาวุธ ต่อกองกำลังชนกลุ่มน้อยในเมียนมา เห็นเงาจากทั้งสองค่าย ทั้งสหรัฐและจีน แต่ความขัดแย้งของชนกลุ่มน้อยในเมียนมา มีความซับซ้อนอย่างมาก และยังไม่สามารถสรุปได้ชัด ว่าครั้งนี้จะเดินหน้าไปสู่สงครามตัวแทน
ငါတို့ပတ်စီ တယ်
ชลันทรโยธาสมุทร Thai PBS รายงาน